สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมา เล่าถึงเรื่องทำเต้าหู้ แข็งไว้ทานเองนะจ๊ะ ก็มีอุปกรณ์ ให้ได้ชมด้วยจ้ะว่าซื้อมายังไง แล้วก็จะมา มาแชร์มาบอกเล่านะจ๊ะ ใครสนใจที่อยู่ในยุโรปหรืออยู่ในอังกฤษนะจ๊ะ ก็ จะหาซื้อได้จ้ะ นี่แหละจ้ะส้มก็ให้พ่อบ้านสั่งซื้อออนไลน์นะจ๊ะเอ่อเป็นกล่อง กล่องแบบนี้จะมา มาพร้อม พร้อมผ้านะจ๊ะผ้าขาวบางจ้ะ ซื้อมาสองอันก็มีสองอัน แล้วก็มีเอ่อที่กดด้วยจ้ะกด เต้าหู้แข็ง ส้มก็ยังไม่ได้ใช้นะจ๊ะก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมก่อน เนี่ยจ้ะ ซื้อซื้อออนไลน์สองอันนี้ ราคาอยู่ที่สิบสามปอนด์ยี่สิบเก้าสตางค์นะจ๊ะ สิบสามปอนด์เอ่อ ยี่สิบเก้าสตางค์ คิดเป็นเงินไทยก็ เอ่อ เท่าไหร่สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อยนะจ๊ะ สองอันนี้นะจ๊ะ ค่าส่งฟรีจ้ะ แล้วก็ถั่วจ้ะถั่วถั่วเหลืองเป็นแบบนี้ซื้อซื้อมาออนไลน์เหมือนกันจ้ะ อืมถุงละหนึ่งกิโลนะจ๊ะสองซื้อมาสองถุง เอ่อ ถุงหนึ่งสี่ปอนด์เจ็ดสิบห้าสตางค์จ้ะ สี่ปอนด์เจ็ดสิบห้าสตางค์ก็ เอ่อ ก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทจ้ะต่อหนึ่งถุงต่อหนึ่งกิโล แล้วก็ นี่นะจ๊ะ ซื้อซื้อที่ปั่นมาจ้ะเมื่อก่อนนี้ใช้อันเล็ก เดี๋ยวนี้ซื้อมาใหม่แล้วจ้ะนี่ใช้ได้สองใช้ได้สองลิตรเลยจ้ะ <coughs> ขอโทษจะเสียงไปละ ใช้ได้สองลิตรเลยจ้ะเพื่อนๆคุ้มมากเลยอันนี้ เมื่อก่อนนี้ใช้อันเล็ก เอ่อใช้หลายครั้งอยู่จ้ะปั่นเป็นยี่สิบสามสิบครั้ง แต่นี่แค่สามครั้งเองจ้ะสุดยอดแป๊บเดียว แล้วส่วนส่วนเจ้าตัวนี้ พี่รอนสามีส้มเขาทำให้นะจ๊ะ เขาทำให้อย่างดีเลยจ้ะนี่จ้ะ กดลงไป แล้วก็มีที่ปิดด้วยแล้วก็มีที่หิ้วขึ้นมาด้วยเนี่ยจ้ะ แต่ว่า ส้มได้นำไปล้าง นำไปล้างแล้วมันเหม็นจ้ะมันเหม็นไม้ เอ่อพี่รอนเขาก็ซื้อไม้มาจากเอ่อร้านทั่วไปนะจ๊ะ มันก็เลยเหม็น ล้างยังไงก็ยังเหม็นอยู่เลยจ้ะก็เลยไม่กล้าใช้เขาทำออกมาอย่างดีเลยจะมีที่ตั้ง แล้วก็มี มีรู ด้วยแต่เสียดายใช้ไม่ได้ กลัวว่าอาหารมันจะเสียนะจ๊ะ นี่จ้ะ สงสัยคงต้องใส่ ต้นไม้จ้ะ ใส่ใส่ไว้ปลูกต้นไม้ เสียดายมากเลยจ้ะเขาทำออกมา สวยด้วยแล้วก็ใหญ่ใหญ่ดีด้วยจ้ะ แล้วก็มีที่ รองน้ำอีกต่างหาก อัน ส่วนนี้ก็เอิ่มซื้อมาพลาสติกนะจ๊ะ จะเล็กกว่านะจ๊ะ นี่จ้ะ จะเล็กกว่าแต่แต่ไม่เหม็นนะจ๊ะ นี่ไม่เหม็น อันนี้เหม็นเหม็นไม้มากๆเลยจ้ะ เหม็นแบบว่า ทำอาหารไม่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวไปรอตอนที่ส้มทำ เต้าหู้แล้ว ลองเอาใส่ในนี้ดูจ้ะ เดี๋ยวตามตามไปชมตอนทำเต้าหู้ เอิ่ม เสร็จแล้วก็กด กดแล้วก็เอิ่ม ลองลองดูจ้ะว่าจะโอเคไหม และเต้าหู้ก็พร้อมที่จะ เอาลงพิมพ์แล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็ใช้ผ้า ผ้าขาวบางที่มากับพิมพ์ด้วยนะจ๊ะ รู้สึกตื่นเต้นมากจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวส้มก็จะเอาใส่ พ่อบ้านไม่ว่างจ้ะวันนี้ก็เลยต้องทำเอง เดี๋ยวจะเอาใส่ แล้วก็จะนำ ขวดทับนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ขวดน้ำที่เตรียมเอาไว้ เดี๋ยวมาจัดใส่กล่องกันเลยจ้า ว่าเป็นยังไง ทำไปแล้วอันนึงจ้ะ ก็ทำน้ำใส่น้ำไว้ นี่ก็อันที่สองจ้ะ แล้วก็จะทำเหมือนกัน ผ้าปิดแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เอาน้ำตั้ง แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวทำแบบนี้ เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งมาชมกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ว่าเป็นยังไง ทีแรกว่าหนึ่งชั่วโมงมาชมจ้ะเพื่อนๆ แต่ส้มไม่ว่างก็เลยปล่อยไว้สองชั่วโมง เดี๋ยวมาชมกันเลยจ้า ส้มก็ใช้ น้ำหนักๆ ขวดแบบนี้ก็ หนักไม่พอจ้ะ ครึ่งลิตร ก็เอาเป็นลิตรเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนที่แกะออกกันเลยจ้า ก็ ก็ได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เขาก็กดลงไป ก็ดึงออก อืม มีน้ำ เนี่ยจ้ะ โอ้ <laughs> อืม ตื่นเต้นจ้ะเพื่อนๆ ครั้งแรก อืม นี่จ้ะ ก็มี มีแบบนี้มั่ง มีแบบนี้ด้วย ก็อย่างนี้เลยจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะจ๊ะ อืม นี่จ้ะเพื่อนๆ สุดยอดโอ้ เต้าหู้แข็งนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ ซื้อเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ซื้อแบบนี้เลย เดี๋ยวส้มชิมก่อนจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดชิม เดี๋ยวตัดชิม ชิมดู อืม อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆ ก็ดีจ้ะซื้อซื้อแบบนี้ดีจ้ะเพื่อนๆ สุดยอดสุดยอด ถ้าดีแบบนี้เดี๋ยวจะไปซื้อมาอีกจ้ะรสชาติก็โอเค ถ้าใช้ไม้ที่สามีทำให้ก็คงจะเหม็นนะจ๊ะเหม็นก็ทานไม่ได้ เหม็นไม้นะจ๊ะอันนี้ไม่ไม่เหม็นเลยจ้ะ เขามี เขามีแบบเอ่อเป็นสแตนเลสด้วยนะจ๊ะแต่นี่ของส้มซื้อแบบพลาสเอ่อพลาสติก ถูกกว่าจ้ะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะจ๊ะ จะซื้อแบบเออสแตนเลสหรือจะหรือจะซื้อแบบส้มก็ได้จ้ะแบบส้มก็ถูกดี นี่จ้ะ ก็ได้มาทำเต้าหู้กิน สบายสบายเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้าแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าและส้มหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยจ้า ที่อยากทำเต้าหู้แล้วก็ไม่มีพิมพ์จ้าซื้อแบบนี้เลยจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า